สวัสดีครับอยู่กันในเกม Princess Connect r e d i กับผมวาเลย์บลูเช่นเคยอ่ะก็กลับมาพบกนันอีกค,ครับกับคอนเทนต์รีวิวตัวละครที่กำลังจะเข้าตูก้กาชาก็อีกไม่นานเกินรอครับสำหรับตัวของเคลจิต้าที่ใกล้เข้ามาทุกทีอีกไม่กี่วันแล้วอ่ะไม่ถึงอาทิตย์ก็จะได้เปิดกันละแต่ว่าตู้ที่กำลังจะรีวิวในคลิปนี้ก็เรียกว่าสำคัญไม่แพ้ตัวของเคลจิต้าเลย ยุคิโอเอโดสำหรับอิลัสของเวอร์ชันนี้จะเป็นตัวของยุกิที่กำลังส่องกระจกอยู่ก็คือเป็นภาพที่ซ้อนออกมาจากกระจกนั่นเองเอาจริงๆแล้วจะไปขอให้เดนนิกะใช้ยูบีให้เนาะบิดเลยบิดเลยอ, <laughs> อะแล้วก็แน่นอนตัวของยุกิร่างนี้จะเป็นแค่ตัวระดับธรรมดาเท่านั้นก็คือไม่ใช่ลิมิต มีโอกาสออกรุนเร็จากตู้อื่นได้หรือว่าเราจะเก็บเศษให้ครบ145เพื่อแลกตัวออกก็ได้เหมือนกันซึ่งตัวนี้ครับก็กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยนะในวันวันนี้เลยวันที่7มกราคมตั้งแต่11โมงเป็นต้นไปมาดูกันที่ตัวของยูกิสำหรับโรชั่นนี้โอเอโดจะเป็นร่างที่2ของยูกิก็คือจะเหมือนกับตัวของมิสกิเลยเพิ่งจะได้ร่างที่2แล้วก็เป็นชุดโอเอโดทั้งคู่เหมือนกัน ก็คือจะเป็น2คนสุดท้ายครับของตัวละครที่มีมาตั้งแต่เกมเปิดอะ่ะเราเพิ่งจะได้ล่างที่2เรียกว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะสปีครึ่งกว่าจะได้ล่างใหม่มาสำหรับยุกิเวอร์ชั่นนี้อ่ะก็ยังคงเป็นตัวละครที่ยืนอยู่แถวหลังเหมือนเดิมแล้วก็ยังคงจะได้รับคอนเซปต์จากเวอร์ชั่นแรกมาอยู่นั่นก็คือสกิลที่สามารถเจน t ีีได้ แต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นตัวซัพพอร์ตที่สามารถช่วยเหลือทีมได้ดีกว่าเดิมเพราะว่ายูกิร่างแรกจะเป็นตัวละครที่เน้นในการเล่นอารีนาซะมากกว่าเนาะส่วนในเทปสมใสของยุกิครับจะเป็นของสายซัพพอร์ตนะที่มีความถึกมากกว่าตัวละครทั่วไปเพราะว่าอาวุธหลักะเป็นไม้ท้าของสายซับที่จะเน้นบวกเลือดกับดีเฟน์เป็นหลักแถมยังมีเครื่องป้องกันด้วยนะอีก2ช่องก็คือ4ช่องนี้จะบวกดีเฟน์ได้หมดเลย จะยกเว้นแค่เครื่องประดับเท่านั้นที่จะเป็นของสายเวทที่ไม่บวกค่าดิฟเวนให้ค่าแสรที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้อ่าพลังโจมตีเวทจะอยู่ที่11,400าค่าคิย์ดิคอน591พลังป้องกันกยายภาพ448ป้องกันเวท609แล้วก็ค่า hp ครับ32,900อาืมอาจจะดูไม่หน่าเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆอ่ะยังถึกได้มากกว่านี้อีกนะถ้าเราต้องการ อย่างที่เห็นในนี้คือจะไม่ได้ทําพวกไอเทมที่บวกค่าดีฟเฟนให้เลยอ่ะเพราะว่าเราเน้นตัวบางเป็นหลักซะมากกว่าต่อไปอ่ะค่า TP ในนี้จะมีอยู่17แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยที่ได้แรงโบนัสอะก็จะได้ TP บวกมาอีก10หน่วยเนาะกลายเป็น27สด่วนลดการใชท TP, ในนี้จะมีอยู่22เนาะเท่ากันกับเซิร์ฟไทยอ่ะแล้วก็หีดอได้แรงขึ้นครับอีก151% สวนค่าความมั่นยำกับดูดเลือดอันนี้จะมีอยู่ศูนย์อ่ะเพราะว่าเป็นตัวสายเวทเนาะไม่ต้องใช้ต่อไปมาดูกันที่สกิลยูบี้คาวายิโบคิวคิงคิวโทโยดายสกิลนี้จะปั๊บพลังโจมตีเวทกับเล่งสปีดระดับใหญ่ให้กับทุกคนในปาร์ตี้จากนั้นจะลดพลังป้องกันเวทของทุกคนลงด้วยครับเล็กน้อย ตอนนี้อาจที่เลเวล208จะบัฟพลังโจมตีเวทให้กับทุกคนในปาร์ตี้3,314นะกับเล่งสปีดให้ด้วยอีก60%แล้วก็จะลดพลังประกันเวทของสกูทั้งจอครับอีก84หน่วยอ่าส่วนระยะเวลาอันนี้จะอยู่ได้18วิทเท่ากับทุกบัฟเลยต่อไปสกิลที่1นึ่งเทนชินาบุกุกะยาสเจาสกิลนี้จะใช้เพื่อนคนนองหนึ่งคนที่มีเลือดเหลือ,น,อน้อยที่สุดเป็นศูนย์กลาง แล้วก็หิลวเลือดให้กับทุกคนครับที่อยู่ในขอบเขตที่เลเวล208จะหิลวได้4,781ต่อไปสกิลที่2องโบกุโนอุสกุชิซากะโชโฮเซนซะสกิลนี้จะเจน TP ระดับกลางให้กับเพื่อนของเราหนึ่งคนที่มี TP เหลือน้อยที่สุดจากนั้นจะใช้ตัวละครนั้นเป็นศูนย์กลางเพื่อบัฟพลังโจมตีเวทให้กับคนที่อยู่รอบๆ ที่เรีว่า2 8 8สกิลนี้จะเจนดีได้308หน่วยแล้วก็จะบัฟพลังโจมตีเวทให้กับทุกคนที่อยู่ในขอบเขตอีก1568อยู่ได้นาน12วิต่อไปมาดูแพทเทิร์นของการใช้สกิลบูฟแรกจะเป็นการโจมตีธรรมดาอ่าส่วนบูฟที่2ถึงจะเป็นสกิลเจนด p แล้วก็มูฟที่3ครับจะเป็นสกิลฮีลแล้วหลังจากนั้นถึงจะเข้ามาในลูป ในส่วนของรูปสกิลอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าจําง่ายาเป็นรูปที่ใช้สกิลอ่ะสำหรับการโจมตีครอบค้าของรูปจะอยู่ที่10บแอคชั่นโดยจะแบ่งออกเป็นใช้สกิลได้5ครั้งครับกับการโจมตีธรรมดาอีก5ครั้งอาจจะใช้สกิลหนึ่งนะที่เป็นสกิลฮิวอ่ะได้2ครั้งแล้วก็สกิลที่2ที่เป็นสกิลเจนดีพีอันนี้จะใช้ได้3ครั้ง ถ้างั้นมาดูตัวอย่างการใช้งานกันดีกว่าสำหรับตัวของยุกิเป็นตัวละครสายซนะัพพอร์ตเนาะเพราะฉะนั้นก็จะไม่เด่นในเรื่องของการทำเดมจแต่จะเด่นในเรื่องของการช่วยเหลือทีมซะมากกว่าโดยจะมีทั้งสกิลที่สามารถบัฟให้กับทีมได้นะท้งการฮิลเจนดีพีการเล่งสปีดแล้วก็ลดเกาะของฟอรเนาะทำให้ตัวของยุยครับที่เป็นตัวาเมจหลักของทีมนี่ทำเดมจได้แบบแรงขึ้นมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูเมจรีพอร์ตตอนท้ายกันละกัน リバインディーマス回る回ル、ニューイヤークリファン、リインディーモンストロンのこだよリバインディに オレスリチータもうひとりのわたしにらみるまわるの回る,回るニューイヤープレゼンフリヴァインデイ,インリヴァインデインフィノキの降臨だよ回る回るニューイヤープレゼンめめの時ね

回る回るれ、ニューイヤークレゼン。もう一人の私、ニューランド。ラノキシの降臨だよ目覚めのコーピオレシンのコータィナーピノキシンーデーピノキンーンンワれ、ニューイヤープレゼン。リバインデイマワ回の入ニューイヤークレゼン。もう一人の私、ニランド。

目覚めの時も、フィオレステリチータ。ータもう一人の私、ティミラーネのタティー。マワリのロ。ニューイヤープリティー。リバインデイン。リバ,バ,バインデイン。回る回るニューイヤープリティー。モンス目覚めのタティ フィオレ・フェリチータ火の都心の降臨だよリヴァイン全員頑張りましょうひどい回れ回れニューイヤープレゼントリヴァイン全ンリヴァイン全ンもう一人の私ミラー・ミラー目覚めの先のフィオレ・フェリチータ

ก็มาเข้าช่วงสรุปกันเลยความเก่งของยูกิโอเอดะถ้าใครลองสังเกตอ่ะก็น่าจะเห็นว่าสกิลของยูกิร่างนี้มีความคล้ายกับตัวของยูคาริหรือไม่ก็ตัวของอ่าเนกะปีใหม่อยู่นะเพราะว่าสกิลที่1ของยูคาริอ่ะจะฮิวให้กับคนที่เลือดน้อยที่สุดส่วนสกิลที่2อันนี้จะเจนดีีให้กับเพื่อนที่มีดีพีเหลือน้อยเนาะอ่ะเหมือนกับตัวของยูกิร่างนี้เลยต่างกันแค่ยูบีแล้วก็ความสามารถบางส่วนกับตำแหน่งยืนนะ ซึ่งยุกิจะเป็นตัวที่ยืนอยู่แถวหลังอ่ะส่วนยูคาลิจะเป็นตัวละครที่ยืนอยู่แถวกลางทําให้เราไม่สามารถเอายุกิร่างนี้มาเป็นตัวแท้งเหมือนกับยูคาลิได้อ่ะซึ่งก็ดีแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะเอายูกิร่างนี้มาเป็นตัวแท้งเราอยากจะให้คนอื่นอ่ะมาแทงมากกว่าได้ตำแหน่งยืนแบบนี้มาถือว่าสุดยอดเลยนะตำแหน่งยืนในฝันส่วนความสามารถที่เหลือที่ยูคาลิทําทำไปได้อ่ะก็จะมีการบ้าพนังจมตีเวทให้กับเพื่อนยูบีที่สามารถลดกอาสูได้แบบทั้งจอ แล้วก็บัฟเล่งสปีดให้กับเพื่อนของเราแบบทั้งจอบวกกับสกิลฮิวของยูกิครับจะเป็นแบบฮิวหมู่ด้วยซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆด้วยความที่ความสามารถฮิวหมู่แบบที่ไม่ใช่ยูบีมีน้อยคนที่จะทาได้เท่าที่ผมนึกออกก็น่าจะมีแค่โนอซุมิ umi, กับ6ปรินเซสแค่นั้นเองมั้งของโนซุมิอันนี้ไม่นับเพราะว่าฮิวรอบตัวเองอ่แถมยังเป็นตัวละครสายอารีนาอีก ไม่ค่อยได้ใช้ในการสู้กับบอสหรือว่าลงแขนเท่าไหร่อยู่ละเพราะฉะนั้นที่เหลือเด่นๆก็น่าจะมีแค่พวกพินเซสกับยูกิเนาะที่ฮิวหมู่ได้แบบไม่ต้องเพิ่งยูบีอาจถึงสกิลที่2ของยูกิอ่ะจะเจนดีพีได้น้อยไปหน่อยก็เถอะแต่ว่าเรื่องนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนทางทีมผู้พัฒนาอ่ะน่าจะไม่ได้คิดว่าเลเวลของตัวละครจะมาได้ไกลขนาดนี้อ่ะพวกตัวละครที่มีสกิลเจนดีีรุ่นแรกๆอย่างยูคาริซาเรน ยูกิหรือว่าลูน่าก็เลย GNP ได้เถื่อนแบบนี้พอหลังจากนั้นมานะก็แทบจะไม่มีตัวละครตัวไหนเลยที่ GNP ให้กับเพื่อนได้เยอะเท่ากับ4คนนี้อ่ะอย่างมาฮอกซินเดลลีราครับก็จ GNP ได้แค่300รกว่าเท่านั้นเองนะซึ่งสลับยูกิอาจถึงจะ GNP ได้น้อยแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคของระบบแรงโบนัสเรียบร้อย ตัวละครมีค่า t p ค่อนข้างสูงหนจะพวกตัวละครสายเวทที่มีค่าลดการใช้ t p เยอะกว่าตัวละครอื่นอีกพอคอมโบคูบนนก่กับเนเนกะอ่ะเนเนกะปีใหม่บวกกับบัฟเร่งสปีของยูกิเข้าไปก็เลยเจน d p ได้เยอะพอที่จะออกยูบีได้อ่ะหนจะมีลูปสกิลที่ค่อนข้างดีอีกก็คือในแค่7จ็ดมูฟแรกอ่ะก็ใช้สกิลสอที่เจนดทีีได้ถึง3ครั้งแล้วอ่ะอย่างที่ได้ดูกันไปในตัวอย่างเมื่อกี้ครับ ช็อตที่ยูยิป็นเซตสแปมยูบีได้3ครั้งติดๆอ่ะช็อตนั้นโคตรสะดใจเลยนะเอาจริงๆก็คือน่าจะได้ครั้งที่4แล้วขาดทีวีอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง <c oughs> อ่ะนี่แหละนะคือความสามารถของยูกิโอเอโดอีกหนึ่งตัวซับที่มีความสามารถครอบจักรวาลอาจทำได้หลายอย่างมากๆทั้งการฮิวหมู่ทั้งเจนดีพีลดขอบแบบทั้งจออาเป้ให้กับเพื่อนได้ถึงสสกิล เราก็เล่จสปีดให้กับทั้งทีมได้ถึง60%ซึ่งความสามารถที่ว่ามาทั้งหมดอ่ะคือสิ่งที่เราต้องการทั้งนั้นเลยเพราะว่ามียูกินี่แหละทีมเวทก็เลยแสดงพลังออกมาได้เต็มที่แบบนี้อะถ้างั้นก็คงไม่จำเป็นต้องบอกแล้วมั้งนะว่าควรจะเปิดดีหรือเปล่าสำหรับตู้นี้อะถ้าใครได้ดูคลิปจัดอันดับความน่าเปิดของตู้กาชามาก่อนแล้วก็น่าจะรู้ดีว่าผมให้อันดับของยูกิอ่ะไว้สูงแค่ไหนนะ ด้วยกันมาของยุกิร่างนี้ครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทําให้โคปินเซสอะเริ่มใช้งานน้อยลงอ่ะเพราะว่าตัวซับหลักของทีมเวทต่อจากนี้อะจะเน้นไปที่เนเนกาปีใหม่กับยูกิโอเอโดะ้าเป็นส่วนใหญ่ดูอย่างตัวอย่างนี้ครับสู้กับไวเบิร์นที5อ่าตัวดักเบลาของเราจะเป็นแชลซัมเมอร์นะแล้วก็แน่นอนตัวซับในทีมก็จะมีเนเนกาปีใหม่คู่กับยูกิโอเอโดะหรืออย่างในตัวยอย่างนี้ครับ สู้กับบอสเต่าเทียห้านะตัวดามจหลลาของเราจะเป็นยุยปินเซสครับแล้วก็แน่นอนตัวซับในทีมก็จะเป็นนาติกาปีใหม่คู่กับยูกิโอเอโดอีกแล้วหรือจะเป็นอบอสของอะควาเรียสเทียห้าครับที่ตัวทำดามเบลลาของเราจะเป็นโฮเมเละปีใหม่นะแล้วก็แน่นอนในทีมก็ยังมีตัวของนาฬิกาปีใหม่คู่กับยูกิโอเอโดอีกเช่นเคย หรือจะเป็นในตัวอย่างนี้ครับอ่าสู้กับบอสทอปิตอนเทียห้านะตัวทำดเาเมจหลักของเราจะเป็นแอนคู่กับแกลอ่าแล้วก็ในทีมครับก็มีเนเนกะปีใหม่คู่กับยูกิโอเอดะอีกแล้วมาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างก็แล้วกันนะอ่าบอสกอบลินไรเดอร์เทียห้าครับตัวทวานาเมจหลักของเราจะเป็นมิโซระนะแล้วก็มาเดิมมียูกิโอเอดะที่คู่กับเนเนกะปีใหม่ อีกเช่นเคยประมาณนี้ก็แล้วกันเอาจริงๆริยังมีเยอะกว่านี้อีกนะเยอะมากแต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะพอเห็นภาพละว,ว่าหลังจากนี้การใช้งานของโคกรินเซสจะลดลงไปขนาดไหนอด้วยความที่เป็นตัวซับพอร์ตที่มีความสามารถคล้ายกันเนาะ,ะแล้วก็มีหลายอย่างที่ยูกิทำได้ดีกว่าอเช่น g d p แบบเป็นก้อนได้เยอะกว่าบัฟเวตได้เยอะกว่าลดเกาะเวทได้เยอะกว่า,ลววาแล้วก็ที่สําคัญก็คือยูกิเล่งสปีดให้กับทั้งทีมได้ถึง60%ครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากนี้จะเข้าสู่ยุคข,ของการบัฟเร่งสปีดอย่างแท้จริงความสามารถในการเร่งสปีดะจะเป็นอะไรที่สําคัญมากๆเลยสําหรับการเล่นอาจยกตัวอย่างเช่นทีมที่ผมใช้ผ่านดันเจี้ยน x ส5มีตัวที่ใช้เร่งสปีดอยู่ในทุกทีมเลยนะอาจดันเจี้ยน x 1 6ก็เหมือนกันทุกทีมที่ผมใช้ต้องมีตัวเร่งสปีดทั้งหมดแล้วก็แน่นอนอในทีมที่ผมใช้ผ่านดันเจี้ยน x สิกับดันเจี้ยน x 1 6บหไม่มีคกปินเซตอยู่เลย ไม่ได้ใช้อ่ะนะผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าขนาดนั้นเลยเหรอนะอาจจะมีแค่ทีมสำรองเท่านั้นครับในกรณีที่จัดทีมตามแบบผลไม่ได้อ่ะ,อะถึงจะใช้คกพินเซธแต่ไม่ต้องกังวลน,นะคกพินเซธยังเป็นตัวที่เก่งอยูอ่ยังไม่ได้ลดการใช้งานในเร็วนี้ก็คือต้องรอให้นีนกิกาปีใหม่ครับได้เซนโยก่อนนะส่วนสำหรับทีมกายภาพอันนี้ต้องรอให้โคกซัมเมอร์อ่ะได้เป็น6ดาวก่อนเหมือนกันคกพินเซธถึงจะเริ่มใช้งานน้อยลง แต่ถึงแบบนั้นก็ยังมีหลายกรณีครับมีหลายเคสที่เราจําเป็นต้องหยิบคกเป็นเซตมาใช้อยู่บวกกับในอนาคตอีก2ปีข้างหน้าถ้าคกได้เซนโยก็จะกลับมาเก่งเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าในตอนนี้สหรับทีมสายเวทยังไงก็ต้องยกให้ยูกิโอิโดะ่าในคลิปจัดอันดับที่ตอนนี้เลยตู้ของเนเนกาปีใหม่ไปแล้วใช่ปะอ่ายูกิก็สามารถเลื่อนขึ้นมาเป็นอันดับ1แทนได้เลย นี่คือหนึ่งในตัวซัพพอร์ตที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเก่งในการเล่นทุกคอนเทนต์เลยนะในแขนนี่คือโคตรสำคัญอาจลงบอสกิจกรรมก็จำเป็นต้องใช้ดันเจนียน X15 กับดันเจนียน X16 หอคอยลูน่าอันนี้ก็ได้ใช้นะในออรีนาก็เก่งเหมือนกันคือเป็นตัวซัพพอร์ตที่โอบอูออมากๆอะ่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของอายุการใช้งานเพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่เลยนะตัวของยูกิ การันตีความคุ้มค่าครับใครที่เปิดมานี่คือคุณใช้งานจนคุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงอะนะส่วนคนที่ไม่มีอันนี้บอกเลยว่าลำบากแน่นอนนะแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะคุณจะเล่นยากกว่าเยอะเลยถ้าเทียบกับคนที่มีอืมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อะควรเปิดสลับตู้นี้สําคัญจริงๆถึงตัวของยูกิจะไม่ใช่ตัวลิมิตก็เหอะแล้วก็อีกอย่างก็คือตู้เนี้จะไม่มีการรีรันด้วย ปีหน้าตอนที่ได้เ็นยูะจะไม่มีตู้ลีลานของยูกินะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้ก็ต้องอรอลุ้นรุดเลทเอาอย่างเดียวหรือไม่ก็รอตัวจับมือนะที่ใช้เงินจริงซื้ออ่ะส่วนด่านฟาร์มเศษในอนาคตรครับอันนี้ก็ต้องรอไปอีก2ปีเต็มๆเลยโคตรนานเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาก็แล้วกันนะว่าอยากจะเปิดเอาตอนนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าอยากจะวัดดวงลุ้นรุดเลทจากตู้อื่นส่วนคนเล่นใหม่ อันนี้ผมแนะนําให้ข้ามตู้ของยูกิไปก่อนอผู้เล่นใหม่ควรจะเก็บเชรไปลอตู้ของปรินเซสเฟสจะดีกว่านะถึงยูกิจะเป็นตัวซัพพอร์ตที่เก่งแต่ว่าตัวซัพพอร์ตต้องมีตัวละครที่ค่อนข้างพร้อมพอสมควรโดยเฉพาะยูกิที่เป็นตัวซัพของทีมสายเวทเนาะ,ะเปิดตู้ปรินเซสเฟสอ่ะเรทการออกจะง่ายกว่าซึ่งในนั้นจะมีโค้กปรินเซสอยู่ด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะผมว่าโคกปรินเซสนั้นดีกว่าตัวของยูกิโอเอโดะนะ โอเคมาต่อที่เหลือกันเซนโยค่าสัตที่ได้ตอนเริ่มจะมีพลังจมตีเวท86แล้วก็ฟื้นเลือดหลังสู้จบอีก250ส่วนความสามารถของสกิลที่เปลี่ยนไปสกิลที่1อ่าของเดิมครับจะหิวได้4780พอได้เซนโยมาจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4811เอาจริงๆความแรงของการหิวไม่ได้เพิ่มนะเนี่ย ที่เห็นเพิ่มมานิดหน่อยอันนี้คือได้มาจากค่าพลังโจมตีเวทที่ได้จากเซนโยตอนต้นเมื่อกี้เนาะส่วนความสามารถใหม่อันนี้อาจจะบัฟเพิ่มพลังโจมตีเวทครับให้กับคนที่อยู่รอบๆนะได้3,135ต่อไปการอัพแรกจากการนำของสำหรับตัวของยูกิโอเอโดะเราสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะอยู่ที่แรง21แบบขั้นต่ำจะไม่ทำพวกของที่บวกเลือดกับดีเฟน์ให้เน้นตัวบางเป็นหลัก ทำแค่เครื่องประดับ2ช่องเท่านั้นเอาค่าพลังโจมตีครับมาทําให้หิวแรงขึ้นอเว้นแต่ใครจะไม่ได้อยากได้พลังโจมตีเวทอันนี้ก็เลือกจะไม่ทําก็ได้ส่วนการอัพสกิลอันนี้จะมีข้อควรระวังก็คือสกิลเยสครับจะเป็นแบบเพิ่มพลังป้องกันเพราะฉะนั้นให้เราทิ้งไว้ที่เลเวลหก็พออะส่วนที่เหลืออันนี้สามารถอัพเต็มได้เลยสุดท้ายอการอ่านเนืเรื่องอันนีนน้สามารถอ่านได้หมดเลยนะ จะได้พลังจบตีเวทเพิ่มขึ้นมาให้กับยูกิร่างแรกด้วยเนาะโอเค,อเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวตัว,ตวของยูกิโอเอโดถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย